สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวราศีเมษทุกท่านนะครับนี่เป็นคลิปประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิ่งใดที่ซ้อเห็นในกระดานโหรอย่างแรกเลยก็คงต้องขอบอกว่าอารมณ์กิเลสและความละโมบฉะนั้นดวงดาวนี้นะครับมันเป็นดวงดาวแห่งความ ดวงดาวแห่งราหูที่เข้ามาโคจรสัมพันธ์ถึงชาวราศีเมษตั้งแต่เดือนเมษายนแล้วล่ะนะฮะฉะนั้นถามบอกว่าทำไมซอถึงมาพึ่งเน้นนะฮะในตอนนี้เพราะว่าดาวเจ้าเรือนตนก็มีกำลัง ฉะนั้นเมื่อดาวเจ้าเรือนตนมีกำลังนะครับอารมณ์นะครับจะเป็นใหญ่ ความโมหะจริตโทสะจริตและกิเลสจะมากมายก่ายกองเหลือเกินฉะนั้นนะครับชาวราศีเมษก็ควรต้องระมัดระวังนะครับการกระทบกระทั่งกับบุคคลรอบข้างโดยเฉพาะเพื่อนบ้านหรือบุคคลอ่าหรือเพื่อนฝูงคนรู้จักนะครับมีโอกาสที่จะกระทบกระทั่งหรือมีโอกาสที่จะโต้เถียงกันได้หรือไม่บอกว่ามีนะครับและในตรงส่วนของดวงดาวนั้นนะครับก็ต้องฝากเตือนชาวราศี เมษนะครับท่านใดที่มีปัญหาด้านสุขภาพอยู่นะครับก็อาจจะต้องดูแลใกล้ชิดกับในเรื่องของการไปหาหยุกหายาหรือหา การพบแพทย์นะครับพอสมควรฉะนั้นชาวราศีเมษนะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ซ้อเป็นกังวลพอมองไปในเรื่องเงินเรื่องทองนะครับก็คงต้องบอกว่าเป็นข่าวดีไหมหรือเป็นข่าวร้ายดีนะครับดาวมฤตยูนะครับดาวแห่งภัยพิบัติโคจรเข้าสู่เรือนการเงินกระดุมพระแก่ชาวราศีเมษตั้งแต่วันที่เจ็ดกรกฎาคมนี้เป็นต้นไปฉะนั้นชาวราศีเมษหลังจากนี้นะครับคงต้องบริหารจัดการในเรื่องของเงินทองให้รอบคอบนะฮะสิ่งใดที่ว่าแน่สิ่งใดที่คิดว่าใช่สิ่งใดที่คิดว่ามันจะได้แน่ๆมันอาจจะไม่เป็นอย่างที่คิดเงินทองที่เห็นอยู่ตรงหน้าอาจจะหยิบจับคว้าฉวยไม่ได้ฉะนั้นท่านใดที่มีปัญหาในเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องเงินเรื่องทองชักหน้าไม่ถึงหลังอยู่แล้วหลังจากนี้คงต้องระมัดระวังใครที่ถือโทรศัพท์นานๆก็อาจจะลูดสแครสสแครสนะฮะแล้วก็มีคนมาส่งของให้กับคุณทุกวัน ดาวการเงินในเดือนกรกฎาคมนั้นไม่ได้แข็งแรงถึงจะองศานั้นไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะฮะแต่ก็ไม่ได้เป็นคุณไม่ได้เป็นโทษฉะนั้นคงคาดหวังอะไรมากไม่ได้และหลังจากนี้ที่ดาวมฤตยูครองอยู่สอก็คงยังไม่ได้ให้น้ำหนักความเลวร้ายในเดือนกรกฎาคมมากนะ พอมองไปในเรื่องของการงานนะครับยังเห็นคุณค่าในตัวของเราและเห็นผลสำเร็จในตัวของเราฉะนั้นผู้หลักผู้ใหญ่ยังให้โอกาสผู้หลักผู้ใหญ่ยังให้การช่วยเหลือสนับสนุนผู้หลักผู้ใหญ่ยังมองเห็นคุณค่าในการทำงานและเห็นผลสำเร็จฉะนั้นท่านใดที่ทำงานอยู่กำลังรู้สึกเหนื่อยกำลังท้อแท้กำลังต้อง ตรากตรำอยู่กับการทำงานในยุคข้าวยากหมากแพงค้าขายยากนะครับหรือทำงานที่ต้องโอ้โหกระเสือกกระสนดิ้นรนนะฮะก็คงต้องบอกว่าเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีเมษมากๆนะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมากมายนะติดขัดอะไรให้ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่นะครับจะเป็นคุณแก่ดวงชะตา พอมองไปในเรื่องของความรักความใคร่นะครับก็ต้องบอกแล้วนะฮะว่าอารมณ์ของชาวราศีเมษนั้นเป็นใหญ่ฉะนั้นนะครับชาวราศีเมษท่านใดนะครับที่เกี้ยวกราดและใช้อารมณ์มากจนเกินไปในเดือนกรกฎาคมนี้อาจจะเป็นผลเสียในเรื่องของการครองคู่อยู่พอสมควรแต่ก็ไม่ได้มีจุดที่กระทบกระทั่งนะฮะแต่มันมีดวงดาวที่บ่งบอกถึงดวงดาวคู่วิวาทะแก่ดวงชะตาตนฉะนั้นเมื่อมีดวงดาวคู่วิวาทะนะครับแก่ดวงชะตาตนของชาวราศีเมษก็คงต้องพึงระมัดระวังการใช้คำพูดคำจากับบุคคลรอบข้างโดยเฉพาะกับคนรักนะครับเพราะองศาดาวนั้นอยู่ในเกณฑ์ทั่วไปไม่ได้โดดเด่นและไม่ได้เสียหายฉะนั้นชาวราศีเมษก็ควรจะประคับประคองในเรื่องของความรักและใครที่ยังมีความรักที่สดใสอยู่ก็ยินดีด้วยขอให้โชคดี